สวัสดีครับ ผมสุเมธโพสีทองกับสวนแก้ววิชิตดอนเมือง วันนี้สบายๆกับชวนชม ที่คุณผู้ชมปลูกเลี้ยงนะครับ แล้วผมก็มี เคล็ดลับ ดีๆเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ย ช่วยกระตุ้นในการเร่งดอกให้ออกดอกเยอะๆ แล้วก็ ช่วยให้สีของดอกนั้น สีสัน สดใสสวยงามนะครับ แล้วก็คงทนบานนานนะครับร่วงโรยช้านะฮะ ปุ๋ยที่ผมนำเสนอนี้ก็คือจะมีหน้าที่ในการกระตุ้น ให้ชวนชมออกดอกดอกใหญ่นะครับ แล้วก็มีสีสันที่สดสวย ต้นไหนที่สีเข้มก็จะเข้มนะฮะ ต้นไหนที่สีอ่อนก็จะเข้มขึ้นนะครับ สร้างความสวยงามให้กับชวนชมที่คุณผู้ชมปลูกเลี้ยง ก็ขั้นตอนไม่ยากนะครับ มีง่ายๆ เดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมไป ดูขั้นตอนการใส่ปุ๋ยเร่งดอกนะฮะที่ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของปุ๋ยเร่งดอกนะครับ จะสังเกตว่า ในจำนวนพวกปุ๋ยต่างๆเนี่ยสีมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับคุณผู้ชม แต่ละสีก็จะมีธาตุอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ปริมาณที่แตกต่างกันออกไปนะครับ หน้าที่ของมันรวมภาพรวมง่ายๆเลยก็คือมันมีหน้าที่ในการเร่งให้ออกดอกเขาบ้างกันเถอะง่ายๆนะฮะ แต่คราวนี้ว่ามันมีวิธีการใส่ครับคุณผู้ชมที่ให้ได้ผลดีแล้วก็ เพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยนั้นได้ดีมากขึ้น ก็คือเราจะต้อง นำมันมาละลายน้ำก่อน เพื่อ ง่ายในการดูดซึมของพืช แล้วก็ จำนวนปริมาณของปุ๋ยนั้นลงไปใน ต้นไม้ลงไปในดินที่ปลูกเนี่ยในปริมาณที่เท่าๆกันกระจายไปทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวลองดู ขั้นตอนการสาธิตของผมไปแล้วก็คุณผู้ชมก็จะเข้าใจเองนะครับผม
ตัวนี้คือปุ๋ยเร่งดอกนะครับ สูตรเร่งดอกครับคุณผู้ชม ผมจะผสมน้ำแล้วเดี๋ยวผมจะราดลงไปในโคนต้น จะกระตุ้นให้การแตก ช่อดอกเยอะมากขึ้น แล้วก็เพิ่มสีสัน ความเข้มให้กับสีพื้นของดอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้ปุ๋ย เร่งดอกตัวนี้ให้คุณผู้ชม ได้ดูนะครับ ผมก็จะนำปุ๋ยเร่งดอกนั้นมาใส่กระป๋องไว้ กระป๋องลักษณะนี้นะครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วผมก็ จะเติมน้ำ จะเติมน้ำใส่เข้าไป ใส่เข้าไปประมาณนะครับ พอท่วมนะฮะ เห็นไหมฮะ น้ำท่วมหน่อยๆ แล้วเดี๋ยวผมจะคนให้มันละลายก่อน คนให้ละลายก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ผสมให้มันมีปริมาณที่เจือจาง ต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ หาไม้หรือหาอะไรมาคนก็ได้ อันนี้ใกล้มือ <laughs> เจอมีดก็เอามีดคนเลย นะฮะ เดี๋ยวคนไปสักพักหนึ่งพอมันละลายดีแล้ว เราก็ค่อยผสมลงไปในขวดน้ำ 1.5 ลิตรนะฮะ ใช้ฝักบัวจิ๋วของผม ที่ใช้ในการใส่ปุ๋ยต่างๆ ลดยาสารแตกตาต่างๆ ครอบคลุมใช้ได้หมดเลยครับ คนไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่ามันจะละลาย เหตุผลที่ผมต้องคนให้มันละลายก่อนที่จะใส่ ทำไมไม่ใส่ไปในโคนต้นเลยอ่ะ ใช่ไหม หลายท่านถามว่าแล้วทำไมถึงไม่ได้โรยรอบโคนต้นไปเลยทีเดียว ก็เพราะว่า ไอ้เจ้าปุ๋ยเร่งดอกหรือปุ๋ยทุกชนิดเนี่ยมันมีความเค็ม ถ้าหากว่าเรานำเม็ดปุ๋ยไปโรยเนี่ย บางทีมันจะเข้าไปตามซอกของราก เข้าไปตามซอกของรากต้นไม้ ทำให้มันเกิดอาการเค็มเป็นบางจุด พอเค็มแล้ว พอเค็มๆมากๆแล้วจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเคยอมเกลือเม็ดไหม หรือว่าอมเกลือที่เป็นเม็ดนะฮะ ไว้ในกระพุ้งแก้มจะรู้สึกแสบ แล้วมันก็จะกัดซีดเลยนะครับ ปุ๋ยนี่ก็เหมือนกันนะครับ ผมไม่เคยอมหรอกนะครับ แต่ว่ามันมีความเค็มเวลาไปแปะอยู่ข้างรากไม้ โอกาสที่มันจะ เค็มเข้าไปตรงบริเวณ จุดที่มันแปะอยู่นั้น ทำให้ เกิดอาการระคายเคือง แล้วก็เกิดเป็นแผลเล็กๆ แล้วก็ จะเค็มเข้าไปในลำต้น แล้วก็จะเน่าอยู่ในโพรงนะฮะ นั่นคือข้ออันตรายที่ต้อง ระวังให้มากเลยสำหรับเราจะใช้ปุ๋ยเคมีในการใส่ต้นไม้นะครับ นี่เราคนไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวดูว่ามัน เริ่มที่จะ ละลายยัง ละลายแล้วครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ระยะเวลาที่ใช้ในการคนอยู่นี่ก็ประมาณสัก 5-10 นาทีได้ ยังเหลืออีกเล็กน้อย ชื่อปุ๋ยที่ดีต้องละลายน้ำนะฮะคุณผู้ชม ถ้าหากว่าเป็นปุ๋ยปลอมนั้น มันจะเป็นก้อนดินและข้างนอกก็จะเป็นสีเคลือบ แต่ถ้าปุ๋ยที่ดีเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆคืออันดับแรกเลยคือต้องละลายน้ำ มันต้องละลายน้ำ ยังไงมันก็ต้องละลายน้ำ เพราะไม่อย่างนั้นมันไม่สามารถที่จะปลดปล่อย คุณสมบัติของมันพวกไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมได้นะครับ ถ้าปุ๋ยตัวไหนไม่ละลายน้ำคือตัวนั้นต้อง ส่วนมากก็จะเป็นปุ๋ยปลอมนะครับ หรือละลายช้าอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ พอผมได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมก็จะเทใส่ขวด น้ำ 1.5 ลิตรนะครับ จะนำไปราดโคนต้นแล้วค่อยไปดูว่าการแตกช่อดอกกระตุ้นการแตกดอกมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค คนให้มันละลายเรียบร้อยหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม จะสังเกตว่าปุ๋ยนั้น ละลายหมดแล้วไม่เหลือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกรอกใส่เข้าไปในขวด 1.5 นะฮะ ขวดน้ำอัดลมนะฮะ โอ้ยเดี๋ยว มันยาก เอานี้แล้วกัน มีใบบัว ใช้ นี่ให้ เกิดประโยชน์หน่อย กรอกลงไปในขวดนะครับคุณผู้ชม อันนี้ดี โอเค ปุ๋ยลงไปอยู่ในขวดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำเข้าไป ให้เต็มขวดเลยนะครับ เติมน้ำเข้าไปให้เต็มขวด โอเค หลังจากนั้นเราก็ พระเอกตัวเก่งครับคุณผู้ชม ฝักบัวจิ๋ว ตัวนี้มันจะมีรูเล็กๆใช้ในการใส่ สวมเข้าไปที่หัวขวดนะครับ อย่างนี้เลย เราได้ปุ๋ยมาแล้วเราก็ได้ฝักบัวมาแล้วใส่ขวดเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปรด ต้นไม้น้ำราดลงไปกระตุ้นให้มันแตก ตาดอกออกดอกเยอะๆนะครับ ก็ฉีดเข้าไปเลยครับคุณผู้ชม ฉีดลงไปที่ บริเวณโคนต้น ให้ทั่วนะฮะ เดี๋ยวมันก็จะซึมลงไปในดินแล้วก็ไปเจอกับรากฝอย เจอกับรากฝอยแล้วมันก็จะดูดซับ ปุ๋ยเร่งดอกเข้าไปนะครับ มันก็จะออกดอกออกมามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราคอยดูกัน ฉีดให้รอบทรงพุ่มเลยนะครับ ให้ทั่วทุกด้านของลำต้นของพุ่มเลยครับ หมดขวดนะครับคุณผู้ชม ลิตรครึ่ง โอเค เรียบร้อย คราวนี้เดี๋ยวเราก็มาคอยดูว่า มันจะมี จำนวนของช่อดอกออกมามากน้อยแค่ไหน จบการบันทึก
มาแล้วครับ ดอกเล็กดอกน้อยนะฮะ ค่อยๆแทงช่อดอกกันขึ้นมาเรียงหน้าสลอนเลยนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ใบก็สดใสนะฮะ จุ่มจำนวนจุ่มกลุ่มช่อดอกก็เริ่มเต็มต้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ นี่ครับคือขั้นตอนการใส่ปุ๋ยง่ายๆที่คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ ทำได้ที่บ้านของคุณผู้ชมเองเลย แค่ดูรายการผ่านทาง YouTube นะฮะ กดไลค์ให้ผมบ้างเล็กน้อยนะครับ จะสังเกตว่าช่อดอกพวกนี้ยังมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไล่รุ่นกันขึ้นมา แต่น่าเสียดายครับไม้ชุดนี้ ผมทำขึ้นมาแล้วก็เจอพายุฝนในช่วงหลังๆเนี่ยดอกเสียหายไปเยอะเลย ผมเลยมีคลิปที่ถ่ายค้างไว้ ช่วงที่มันเริ่มที่จะออกดอกมาให้คุณผู้ชมได้ดูแค่นี้เองนะฮะ น่าเสียดายมากเลยถ้าหากว่าไม่โดนพายุฝนเนี่ยน่าจะมีดอกเต็มต้นเลยครับ เพราะว่ามันก็แต่ละช่อดอกนี้จะใช้เวลาบานนานนะฮะ บานได้เป็นอาทิตย์เลยครับ และจะไล่รุ่นขึ้นมาเรื่อยๆ ยังไงก็เต็มต้น แน่นอนนะฮะ ถ้าไม่โดนฝนซะก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะสรุปขั้นตอน ง่ายๆในการทำดอกให้คุณผู้ชมตรงท้ายรายการให้ฟังอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากัน เลยแล้วกันนะครับ ขั้นแรกก็อยู่ที่การเตรียมต้นนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนดินก็เปลี่ยนดินซะก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาใส่ปุ๋ยใส่อะไรลงไปเนี่ย มันจะได้ช่วยในการ มันจะได้ระบายได้ดี ซึมซับได้ดีฮะ ดินที่แฉะ ดินที่ชื้นมานาน โดยไม่มีการเปลี่ยนอันตรายนะฮะ เวลาใส่ปุ๋ยเข้าไป อาจจะตกค้างทำให้เน่าได้นะครับ นี้ผมก็เริ่มเปลี่ยนดินต้นนี้ก่อน เพราะว่าก็ได้ครบกำหนดแล้วพอดีนะครับ วิธีการเปลี่ยนดินของผมก็จะฉีดน้ำนะครับ ล้างราก ล้างดินเก่าออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะได้มี รู้รายละเอียดว่ารากเส้นไหนใช้ได้ไม่ได้ก็เราก็คัดกันออกไปนะครับ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการปลูกนะครับ นี้น้องเจ้าเบนเทน adenium นะฮะมาช่วยปลูกให้ ก็พอเราปลูกเสร็จเรียบร้อยปั๊บสักเดือนกว่าๆนะฮะต้นไม้รากเริ่มเดินก็จะแตกใบอ่อนแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีดอกขึ้นมาบ้างเล็กน้อยเพื่อธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะฮะมันเจ็บปวดจากการโดนรื้อรากบ้างอะไรบ้างนะฮะ หลังจากนั้นสักพักหนึ่งต้นไม้จะเริ่มแข็งแรงจะไม่ออกดอกแล้วคราวนี้พอเริ่มกินอาหารดีสมบูรณ์ดีก็จะเริ่มมีแต่ใบแล้ว ผมก็จะอัดปุ๋ยชุดสุดคุ้มน่ะเข้าไปนะครับเพื่อดูแลให้มันแข็งแรงสมบูรณ์เตรียมตัวที่จะกระตุ้นให้ออกดอกพร้อมกันโดยมีทั้งดอกและใบในต้นเดียวกันเพื่อดูแล้วมันรู้สึกสดชื่นนะครับมีสีเขียวแล้วก็มีสีชมพูมีดอกเล็กดอกน้อยดอกที่กำลังจะบานนะครับผม นะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูเรื่องปุ๋ยนะฮะ นี่ก็ปุ๋ยเร่งดอกอย่างที่ชี้แจงตอนต้นรายการแล้วนะครับคุณผู้ชมขนาดก็อยู่ประมาณนี้นะฮะไอ้ขวดพลาสติก นี่คือขวดน้ำขวดละ10 บาทนะครับขวดเป๊ปซี่นะฮะขวดละ10 บาทนะครับ นำมาละลายนะฮะนำมาละลายในกระป๋องให้เรียบร้อย แล้วก็เทใส่ขวดนะครับ ใส่ขวดน้ำ 1.5 ลิตร ทั้งหมดเลยแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะฮะ
นี่
ใส่น้ำเปล่าลงไปให้เต็มขวดเลย เพื่อที่จะได้ลดปริมาณความเข้มข้นของปุ๋ยนะครับ ขนาดนี้ก็กำลังดีแล้วก็ใส่หัวจุกนะฮะหัวจุกอเนกประสงค์ลงไป อันนี้เราก็ได้ปุ๋ยพร้อมแล้วที่จะรดต้นไม้คราวนี้ผมฝากคุณผู้ชมอีกตรงนี้นิดนึงว่าก่อนที่เราจะลดปุ๋ยลงไปเนี่ยเราควรจะลดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับ ลดน้ำต้นไม้ลงไปก่อนเพื่อที่จะให้ ความชื้นของดินนั้นมันเกิดขึ้นพอความชื้นของดินมีแล้วเนี่ย ปุ๋ยที่ผสมกับน้ำลงไปตอนที่2เนี่ย ก็จะทำให้มันสามารถซึมซับแล้วก็เคลื่อนตัวตามความชื้นต่างๆนั้นลงไปถึงรากด้านล่างได้ ถ้าคุณผู้ชมเคยสังเกตดูเนี่ยดินแห้งๆเวลารดน้ำเนี่ยมันไม่ค่อยลงนะครับปุ๋ยมันก็จะไม่ลงก็จะกองอยู่บนหน้าดินนะฮะให้เรารดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วค่อยใส่ปุ๋ยเร่งดอกตามลงไปนะครับเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ หลังจากเรารดน้ำผสมปุ๋ยเร่งดอกเข้าไปหมดขวดนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม เราก็จะไม่รดน้ำมันอีกเลย7วันนะครับ1สัปดาห์งดน้ำไปเลยคือจัดโต๊ะจีนให้มันกินให้อิ่มทีนี้ทีสุดท้ายนะฮะและทีต่อไปก็จะปล่อยให้มันอดนะครับแล้วเราจะกลับมาลดน้ำมันอีกครั้งหนึ่งหลังจากได้7วันแล้วนะครับโดยการผสมปุ๋ยเร่งดอกเหมือนเดิมนะฮะผสมลดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้โดยธรรมชาติของต้นไม้เนี่ย พอมันเริ่มหิวน้ำเนี่ย มันก็จะเริ่มดิ้นรนขวนขวายที่จะหาสารอาหาร เริ่มที่จะระส่ำระสายกลัวว่าตัวเองจะตายนะฮะก็จะ พยายามที่จะหาอาหารดูดกินนะฮะพอนี้พอครบ7วันเนี่ย มันจะหิวน้ำมากเลยเราครั้งต่อไปเราก็ลดด้วยปุ๋ยเข้าไปอีกทำให้มันดูดน้ำเข้าไปพร้อมกับปุ๋ยเร่งดอกนะฮะ คือมันจะกินน้ำอย่างตะกาตะกามเข้าไปพร้อมกับปุ๋ยเร่งดอกเลยทำให้มันเป็นยังไงครับ ทำให้มันเกิดตาตุ่มของดอกมากขึ้นกระตุ้นการแตก ยอดดอกเพิ่มขึ้นเพราะโดยธรรมชาติแล้วมันอยากออกดอกอยู่แล้วเพราะมันเข้าใจว่ามันกำลังจะตายนะฮะเราจะทิ้งลูกหลานเอาไว้ แต่ก็จะมี ลักษณะของใบที่ออกเหลืองๆที่ทิ้งใบบ้างเป็นเรื่องปกตินะฮะคุณผู้ชมทำใจแข็งๆไว้ไม่ต้องไปสงสารมันนะฮะ เพราะถ้าลดน้ำมันต่อเนื่องกลัวมันตายทุกวันเนี่ยมันจะสูญเปล่าปุ๋ยเร่งดอกก็จะละลายไปเรื่อยนะฮะจะไม่เหลือจะจมไปในดินละลายออกไปหมดแล้วก็จะมีแต่ใบเหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะฮะพอไม่รดน้ำมันก็เริ่มที่จะหิวน้ำแล้วก็จะทิ้งใบล่าง บางส่วนออกฮะเพราะว่า โดยธรรมชาติของต้นไม้พออดแล้วมันก็จะทิ้งใบนะฮะทิ้งใบเพื่อเตรียมที่จะออกดอกอันนี้มันก็มีกำลังในการออกดอกอยู่แล้วเพราะเราได้ใส่ปุ๋ยเข้าไปช่วยกระตุ้นในการออกดอกอยู่แล้วนะฮะ ก็ถ้าคุณผู้ชมอดน้ำแล้วก็มันมีใบเหลืองแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะก็ไม่ต้องตกใจมันไม่ตายหรอกครับแต่มันก็จะทิ้งบางส่วนเพราะว่า บางทีมันอาจจะคิดว่าใบมันมากเกินไปแล้วอาหารมีน้อยเนี่ยก็จะสะบัดทิ้งจะใช้พลังงานที่เหลือไปช่วยในการออกดอกแทนนะครับก็คือมันจะ ทิ้งอย่างหนึ่งเพื่อไปทำอีกอย่างหนึ่ง คือมัน จะเป็นกระบวนการของธรรมชาตินะฮะใบพวกนี้จะเหลืองแล้วก็เดี๋ยวก็จะออกดอกเยอะนะครับ อีกนิดหนึ่งนะครับถ้าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมลองสังเกตดูแล้วเนี่ยบริเวณขอบกระถางเนี่ยผมจะปลูกต้นหอมไว้3ต้นนะฮะก่อนหน้านี้มันกินอาหารดีสมบูรณ์เพราะได้น้ำทุกวันนะครับหลังจากผมใส่ปุ๋ยเร่งดอกไปแล้วเนี่ยผมก็งดน้ำไม่ลดเลย7วันทำให้พวกมันตายลงนะครับสังเกตเห็นไหมฮะ นั่นคือผลกระทบของการอดน้ำนะครับพออดน้ำแล้วต้นหอมตายแต่ชวนชมนั้นยังไม่ตายครับคุณผู้ชมยังคงออกดอกต่อเนื่องนะฮะเพราะมันมีพลังงานสะสมไว้ และอีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบริเวณขอบกระถางนะฮะ ตอนช่วงที่ผมได้ทำสาธิตการใส่ปุ๋ยเร่งดอกเนี่ยผมก็ได้นำเมล็ดเจ้าขุนพิทักษ์ต้นด้านหลังขวามือนะฮะไปดำเอาไว้ในกระถางด้วยฮะตอนนี้มันก็มีอายุอยู่เดือนกว่าๆประมาณสัก45วัน นะครับมันก็จะเริ่มงอกขึ้นมา ล้อมรอบของต้นที่ผมทำดอกนะฮะ นี่มันพิสูจน์ให้เห็นว่ากุหลาบทะเลทรายชวนชมนั้น อดทนนะฮะทนแล้งถึงยังไงก็ไม่ตายเป็นไม้ที่ น่าเลี้ยงสะสมนะครับ แล้วก็ดูแลมันเพราะว่ามันเป็นไม้ที่ไม่ใช่เรื่องเยอะนะฮะ ก็คือไม่ต้องการน้ำมากไม่ต้องการอะไรเลย ขอเพียงแค่ มันมีดินแล้วก็มีความชื้นบ้างเล็กน้อย มันก็จะสร้างความสวยงามให้กับคุณผู้ชมตั้งอยู่หน้าบ้านคุณผู้ชม สร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมคนที่ปลูกเลี้ยงนะครับผมจบหลักสูตรการทำดอกชวนชมด้วยปุ๋ยเคมีนะครับ เดี๋ยวท้ายรายการผมถ้าท่านใดสนใจก็เชิญ ดูต่อแล้วก็เดี๋ยวมีสินค้ามานำเสนอนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ
ขนาดของปุ๋ยที่ผมบรรจุก็จะอยู่ใน ลักษณะนี้นะครับ ในกระปุกขนาดนี้ ที่คุณผู้ชมมองเห็นด้วยตาเนี่ยนะครับ ส่วนปริมาณที่เราใส่ที่ผมได้สาธิตเนี่ยผมใส่เข้าไปครึ่งหนึ่ง ถ้าเป็นมูลค่าก็อยู่ประมาณ10 บาทที่ใช้ในการเร่งดอกต้นไม้เมื่อกี้นี้นะครับ ก็อันนี้กระปุกหนึ่งก็ใช้ได้ ถ้าไม้ต้นเท่ากับของผมเนี่ยก็อยู่ประมาณ2ครั้งนะครับ ก็แบ่งขายให้คุณผู้ชมกระปุกละ20 บาท ซึ่งราคาถูกมากนะครับ ถ้าสังเกตดูคุณผู้ชมจะไม่ค่อยเห็นปุ๋ยลักษณะนี้นะฮะเพราะว่ามัน เป็นของที่ค่อนข้างแพง ไม่ค่อยมีขายในท้องตลาด ส่วนมากมันก็จะเป็นสีอื่นนะครับ สนใจโทรสอบถามได้ที่ผมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0891741393 หรือท่านใดจะซื้อไปพร้อมกับชุดสุดคุ้มชุดนี้ เลยก็ได้นะครับ ก็มีจำหน่ายให้ไปด้วยกันเลยนะครับ ถ้าหากแยกซื้อก็จะมีค่าจัดส่งขึ้นอยู่กับจำนวนของ สินค้านะครับ ถ้าหนักมากก็จะมีค่าส่งมากขึ้น ถ้า น้ำหนักมันน้อยลงจำนวนน้อยลงก็มีค่าส่งน้อยลง เริ่มต้นที่ 35 บาทนะครับ
ติดต่อผมได้ที่ช่องทางนี้นะฮะ ทั้ง LINE ทั้งเฟซนะครับ อีเมลนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ